มาชมเพื่อนผมกำลัง landing นะ กัปตันนานัทอายุสามร้อยสิบหกปี โอ้โหลงด้วยความนิ่มนวลชวนฝันเลยอะไม่น่าเชื่ออานัทจะเก่งขนาดนี้นะ ตันมวล landing สามร้อยกว่า อานัทมาแล้วอานัทมาแล้วรอดไม่รอด รอดนะโอ้โหสุดยอด อานัทนี่เป็นสุดยอดฝีมือจริงๆเลย เดี๋ยวมาดูเครื่องกัปตันมวล landing บ้างครับ อ้าวแล้วออกไปไหมอ่ะ อยากตกน้ำทะเลเหรอ อันนี้ของกัปตันมวลครับกำลังจะ landing แล้ว ให้ดูมุมแบบ ที่ท่านผู้ชมอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิต มุม ข้างนอกเนี่ยดูซิว่าจะลงได้ไหม อานัทจอดอยู่งั้นก่อนนะอย่าเพิ่งเข้ามานะ เข้ามาชนนะจะบอกให้ ให้กัปตันมวล landing ก่อน ปักหัวลงไปเลยนะเนี่ย บินบินตรงแล้วเลยไม่ต้องเอียง <laughs> เอ่อวันนี้วันเกิดของเกษมชาญตปะ มาแล้วครับ landing ได้ไหม landing ได้ไหมมาลุ้นกันหน่อยสิ ลุ้นกันให้ขาดใจไปเลยนะ โอ้ยนี่ถ้าไม่ใช่กัปตันมวลนะ เรียบร้อย เผอิญว่าเป็นกัปตันมวลสุดยอดของนักบินไทยเวอร์ชวลนะครับนี่มี flare นิดๆลงได้ไหมลงได้ไหมลงได้ไหม ตึ้งหน่อยโอ้โห สุดยอดครับ landing สนามบินสั้นเข้ามาแล้วทะลุไหมทะลุไหมไม่ทะลุครับ เยี่ยมมากเลย เดี๋ยวมารอชมมุมอื่นอีกสักหนึ่งมุมมาชมกันเลยครับ มุมล้อ เครื่องบิน landing แบบมุมแบบนี้พวกเราคงไม่น่าจะเคยเห็นนะ มีที่นี่ที่เดียวนะ ไทย Virtual Pilot ของเรา โดย Captain Mual สองศูนย์สองเจ็ด กำลังจะ landing ละ ให้ดูล้อเต็มๆนะ ว่า ล้อมันเป็นอย่างนี้นะเวลาเรา landing นะ เฮ้ย ล้อจมไปในรันเวย์เลย
That was rough. I'm glad we're down.
เรียบร้อยครับ landing ได้ มารอชมมุม กัปตันกับ co-pilot บ้างนะครับใน cockpit กัปตันก็จะเร่งเครื่องบ้างเบาเครื่องบ้างนะ ตามสถานการณ์ แล้วก็พยายามบินให้อยู่ใน สนามบินให้อยู่ตรงกลางเส้นน่ะ ไม่ตรงกลางเส้นก็ขอให้อยู่ใน รันเวย์ให้ได้นะครับ ถ้าออกนอกรันเวย์ก็เครื่อง ตกแน่นอน เครื่องก็จะเตือนบอก terrain terrain pull up pull up
Terrain, pull up.
pull up แล้ว ลงแล้ว
Terrain, pull up.
มองอะไรไม่เห็นเลยตรงนี้ ซึ่งเรียบร้อยครับ reverse ครับ
That was tricky. Good landing after all.
landing ด้วยความนุ่มนวลชวนฝันเหมือนเดิม มาดูการ landing แบบตามลมด้วยนะครับตอนนี้ เครื่องบินเจ็ตส่วนตัวของกัปตันมวล สองศูนย์สองเจ็ด โหนัด landing rate สองเก้าหก นิ่มกว่ากัปตันมวลอีกนะ กัปตันมวลสามร้อยกว่า เดี๋ยวจบ flight นี้แล้วเราเดินทางต่ออีกหนึ่ง flight ครับ แต่มาดูความสวยงามของสนามบินกันก่อนดีกว่า เงยรับเงยรับ อือหือ เป็นไงลูกพี่ สุดยอด landing แรงนิดนึงแต่ก็ปลอดภัยครับ Captain Mual สองศูนย์สองเจ็ด ได้นำท่านผู้โดยสารมายัง เกาะ คูซูชิมะ ประเทศญี่ปุ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาครับมาดูเครื่องบิน landing ที่สนามบิน คูซูชิมะ โคซูชิมะ ประเทศญี่ปุ่นนะครับ เป็นเกาะ อยู่กลางทะเล มาแล้วมาแล้ว flare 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 อืดโอ้โหเกือบจะกระแทก ลงต่ำไปอะเรียบร้อยครับ landing แล้ว กัปตันอานัทลอยเท้งเต้งเลยนะ โอเค เดี๋ยวเราไปสนามบินต่อไปครับ leg ที่สี่ ไปรับชมกัน มาครับมารับชมเครื่องกัปตันมวล landing ที่สนามบิน ฮิโฮอะไรนะโฮฮิจิ ฮิอิจิมะใช่ไหม มารับชมกันครับ ว่าจะรอดหรือจะร่วง สนามบินของโดต้าแรงนี่โหดทุกสนามเลยนะ ไหนบอกว่าไม่โหดไง ไหนบอกสวยงามนี่ของ น้องอานัท แท็กซี่เข้ามาจอดเรียบร้อยแล้ว นี่ถ้าไม่ใช่เจ็ดสามเจ็ดเจ็ดร้อยน่าจะไม่รอดครับ ของ บะหมี่เกี๊ยวก็ใช้ได้ทุกตัวเลยนะ ทั้ง เจ็ดสามเจ็ด ทั้ง เจ็ดเจ็ดเจ็ด แต่ของกัปตันมวลใช้ไม่ได้ครับ ก็เลยต้องมาบิน สองศูนย์สองศูนย์ เนี่ย มาแล้วครับ landing แล้ว นุ่มนวลชวนฝันไหม โอ้โห ลงแบบนิ่มด้วยนะ แต่สนามบินมันสั้นนิดเดียวอ่ะ เกือบสุดรันเวย์ครับ เป็นไงครับ โอเคไหมแบบนี้ มุมแปลกๆกันบ้างดีกว่านะครับ ในการ landing ที่สนามบิน นิอิจิมะ ประเทศญี่ปุ่นครับ ขอบคุณครับที่ชมว่ากัปตันมวลลงนิ่มนะ <laughs> ตามปกติผมไม่ไม่ลงนิ่มขนาดนี้เนี่ย ก็ สองร้อยสี่สิบเก้า ฟุต per minute ครับ นักบินก็ ลงแบบ กระแทกนิดนึง คือผู้โดยสารรู้สึกว่าเครื่องบินลงแล้วอะ มาดูมุมแบบนี้บ้างครับ ที่ไม่เห็นหน้ากัปตันมวลนี่เพราะว่ากัปตันมวล จะ replay แล้วก็อัด เป็นคลิปด้วยครับ มารอรับชมกัน เดี๋ยวจะทำคลิปให้ เอฟ ซี ได้รับชม โอ้โห ฝั่งอันนี้นี่มันก็โหดนะ ไม่ใช่ไม่โหดนะ ถ้ามาดูมุมเนี้ย เป็นไงครับ เป็นไงครับ จึ๊ก โอ้โห ไม่มีควันเลย คิดดูแล้วกัน นี่เป็นไง landing สายนิดนึง สนามบินสั้นๆแบบนี้ เดี๋ยวรอบหน้า มาเจอกันครับ ที่สนามบิน รับชมกันเลยครับ มุมปีกขวาของ สายการบินลาว ลงที่สนามบินนิอิ นิอิจิมะ โอ้โห เรียกยาก นิอิชิมะ ประเทศญี่ปุ่นนะครับ วันนี้เอาสายการบินลาว แล้วก็เครื่องส่วนตัวของกัปตันมวล มาลงกัน เดี๋ยวรอบสุดท้ายเลขสุดท้ายมาเจอ เจ็ดเจ็ดเจ็ด กันดีกว่า ผมจะบินที่ อ้าว คาซัคสถานแล้วนี่ เลขต่อไปเนี่ย โดต้าแรง จะเป็นคาซัคสถานนะครับ ไม่ใช่ ในประเทศญี่ปุ่นละ ลงแล้วครับ นุ่มนวลไหมครับท่านผู้ชม สาย การบินลาวของของเฮ้าครับ
What a nice touchdown.
landing เป็นที่เรียบร้อย สำเนียงผมอาจจะใต้ผสม อีสานนะ <laughs> โอเคครับไปย้ายสนามบินกันดีกว่าเนาะ มาครับท่านผู้ชมสนามบินสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับ จำนวนบินมาที่ประเทศ อย่างว่า เอ่อ อะไรนะ ตาจีกิสถานเหรอ เลขที่ห้าของเราครับ วันนี้บินกัน สามเลขเลย คีร์กิสถานสนามบิน มานัสครับประเทศคีร์กิสถาน วิ่งมาจาก อัลมาดี คาซัคสถาน โอ้ ประเทศพวกนี้มันเป็นสถานสถานทั้งนั้นเลยนะ เรียกยาก มาชมกันครับกับการ landing วันนี้ บินกันทั้งหมดสาม leg ใช้เวลาบินไป ชั่วโมงหนึ่ง ใช้เวลาบินกันวันนี้สามชั่วโมงสิบเก้านาที โอ้ my god เกือบไม่รอดครับ นานบินยาวๆอย่างนี้ทีนะ เออเปิดดิโอ้ใครก็ไม่ได้เปิด <laughs> โทษโดต้าแรง ทำให้กัปตันมวลมึน เปิดชาร์จแบตแต่ลืมเปิด สวิตช์ไฟนะ <laughs> ไม่รู้จะโทษใครโทษโทษโดต้าแรงไปเถอะ <laughs> สนามบินนี้ง่ายครับสวยด้วย ไม่ยากครับ ทำแต่ทำให้กัปตันมวลมึนแล้วนะบินไปสามชั่วโมงยี่สิบนาทีแล้ววันนี้ แล้วก็บ่ายนี้ก็คงจะเย็นๆนะครับตอนอากาศในเมืองก่อน ดูการ landing แบบ นุ่มนวลชวนฝันสไตล์กัปตันมวลก็ landing เป็นนะนิ่มๆนะ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าฟุต per minute ครับ นี่เป็นไงครับโอ้ยค่อยๆแปะ สวยงามตามท้องเรื่องนะ แม่อานัทบนโดต้าแรงบอกว่าไม่ดูกับมวลบินนะ เขาดูเขาดูไม่ใช่ว่าไม่ดู landing เป็นที่เรียบร้อยครับ มาดูมาดูมุมแบบนี้กันบ้างนะครับ เห็นดูอะไรแล้วมุม ด้วยเครื่องของกัปตันมวลนะครับมวลสองศูนย์สองเจ็ด วันนี้บินกันสาม leg เลย leg นี้เป็น leg สุดท้ายครับ จากอัลมาตีคาซัคสถานมาลงที่ สนามบินมานัสคีร์กิสถาน ระยะทาง หนึ่งร้อยห้าจุดหก nautical mile ใช่ไหม ว่าเพราะโดต้าแรงเนี่ย ทำให้กัปตันมวลเปลี่ยนเป็นกัปตันมึน อ๋อนั่งในเครื่องบินเลยใช่ไหมอ๋อโอเคตั้งนี้ยกโทษให้ครับ มาดูการ landing ที่ อะไรไม่รู้ช่างมันเถอะชื่ออะไรก็ <laughs> เรียกยากเหลือเกินสนามบินเนี้ย โอเค landing ด้วยความนุ่มนวลชวนฝันโอ้โห เอาละครับวันนี้คงจะต้องขอ จบการไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณ ทุกท่านที่เข้ามารับชมกัปตันมวล แล้วช่วงเย็นๆนะครับมาพบกันใหม่ วันนี้ขอได้รับความขอบคุณจาก Captain MUAL สองศูนย์สองเจ็ด สวัสดีนะครับ